อันนี้เตาอะไรคะ เตาอะไรคะ เตาโครงสแตนเลสวางเคาน์เตอร์ แบบแรงดันสูงหัวเตา KB-5 เฮ้ย เปิดแล้ว มีลิ้นชักรองเศษอาหาร ติดอะไรจ๊ะ พอดีเลย มีลิ้นชักรองเศษอาหารอ่ะเปิดไปคือ อันนี้เดินท่อแป๊บทองแดงแบบวาล์วข้องอแฟร์ ใช้หัวเตา M KB-5M โครงสแตนเลส ปั๊บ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 อ่ะตีลองไฟ